อันนี้ก็สิเป็นเวลาช่วงตีห้าแม่นบ่พอแต่ได้ยินว่าแม่ลุกกองแกงกองแกงตื่นขึ้นมาปั๊มนมก็ลุกขึ้นมานำแม่ครับมื้อนี้น่ะคือเก่าเวลาตื่นยามมื้อเท่าใดได้สติแม่นบ่ก็สิฮ้องก็สิไห้ได้หญิงไห้แบบว่าฮ้องกากๆแต่ว่าพอแต่ได้สติแล้วฟื้นคืนชีพมาแล้วแม่นบ่ก็เซาไห้ค่ะแล้วก็หัวโอ้ยลูกบ้านใดเป็นแน่ฉันละเงินเฮ็ดจังไดมันจังสิเซาหญิงคือแบบว่าหลับหูหลับตาไห้จังซี่นะพลิกคิงแล้วก็ไห้แต่ว่าพอแบบว่าลุกขึ้นมาหน้าซื่นแล้วจังซี่ก็อารมณ์ดีแบบนี้แม่ลินี่นี่ลูกชายฉันนี่ตอนนี้มากองอยู่นี่เบิดอันนี้ก็เป็นตอนที่เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นได้สติแล้วเด้อารมณ์ดีค่ะพุ่นน่ะไปนอนหมุนพอเพิ่นพุ่นน่ะบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจับปูดำก็จับบ๊ายบายก็จับตอนนี้กำลังหัดถูกขับค่ะแม่กำลังหัดเด็กถูกขับแต่ว่าถามว่าเฮ็ดบ่ถูกขับน่ะโดนๆเฮ็ดเทียหญิงแต่ว่าถ้าบ่ได้ดังใจก็โวยวายค่ะ <laughs> ตื่นเช้ามาก็ต้องมาเฝ้าครัวลูกสาวเฝ้าให้กินนมอุ่นๆแล้วก็เฝ้าให้กินข้าวแล้วก็เฝ้าแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้ลูกสาวก็ใส่ชุดพละหญิงเอาจริงๆเด้อคือโรงเรียนน่ะหญิงเอ้ยเปลี่ยนตารางเรียนเปลี่ยนตารางการแต่งชุดเนาะเปลี่ยนมาสี่รอบแล้วตั้งว่าเปิดเทอมน่ะนะแล้วฉันก็บ่ได้อัปเดตไลน์กลุ่มแม่นบ่แล้วฉันก็เถียงนางเด้มื้อนี้น่ะที่จริงน่ะนางต้องใส่ชุดนักเรียนนางวางในหูบ่แม่วันนี้ใส่ชุดนักเรียนนางก็ไปใส่ชุดนักเรียนเด้แล้วฉันก็ไปไล่ขาลูกน่ะให้ใส่ชุดพละ <laughs> แต่ว่านางก็บ่กล้าขัดแม่นางก็ไปใส่นั่นล่ะแต่พ่อตาลูกไปโรงเรียนแล้วพ่อตาไปเบิ่งตารางเรียนโอ้ยน้องมิวแม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษพอลูกสาวกลับมาจากโรงเรียนพุ่นแหละฉันจังสิขอโทษนางค่ะเอาไม่เอาไม่จันทร์อังคารน่ะใส่ชุดพละพุธพฤหัสศุกร์น่ะค่อยใส่ชุดนักเรียนค่ะจากนั้นก็มากอดมาหอมมาส่งลูกสาวค่ะก่อนไปโรงเรียนหลังจากนั้นเฮาก็สิมุ่งหน้าเข้าในเมืองคือเก่ามื้อนี้เฮาก็สิมีธุระมีธุระไปหยังบัดนี้ก็จะไปที่ประกันสังคมแล้วก็ไปที่สรรพากรก็สิไปเฮ็ดธุระเกี่ยวกับบริษัทนี่แหละก็สิเฮ็ดให้มันแล้วจังซี่นะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังไปนั่นโน่นนี่แล้วเบิ่งฝนตกตลอดทางค่ะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็หันมาหาฉันแล้วก็วางได้ฮู้บ่โทรหาพันไทยแน่โทรหาพันไทยแน่ว่าซั่นว่าซุมื้อนี้บ่ต้องรอเด้ค่ะโทรหาพนักงานให้เขาเฮ็ดไว้ท่าแล้วก็มาเอาเลย <laughs> อ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอเดี๋ยวนี้หญิงเอ้ยบ่ต้องหาตาบอกยากเด้ว่าตาฉันลงไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดอิริยาบถอีหยังก็ซ้ำนางสิจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเลยได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้เลยหูจักหน้าที่บ่คักอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ซื้อสิว่าเนาะก็บ่เฮ็ดบ่ได้แล้วมึงจมให้กูเนาะ <laughs> หลังจากเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายแล้วตอนนี้หญิงท้องห้องบัดนี้คุณแม่ก็สิกินข้าวตัวบัดนี้ก็ไข่อยู่ค่ะจอดซื้อไก่ย่างเขาสวนกวางแต่ว่าเฮาก็ใจดีเนาะเฮาก็ต้องหันไปถามผู้บ่าวก่อนกินบ่ถ้ากินก็สิป้อนจังซี่นะเพราะว่าเขาเป็นคนขับนางวางในหูว่ามันแต่เช้าโพดฉันบ่อยากว่าซั่นว่าอุ้ยแต่ฉันก็อยากแต่เฮ้อก็คือจังว่านั่นล่ะเพราะว่ายามมื้อคืนฉันก็บ่ได้กินอีหยังหลายจังซี่นะตื่นยามมื้อเช้าฉันเลยหิวข้าวคักขณะนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำวางในหูบ่เปิดหน้าต่างได้บ่กินมันแห้งแห้งกินปิ้งไก่ว่าซั่นว่าฉันเลยว่าโอ้ยอย่าเปิดทรงผมจะสิปิว <laughs> สักพักมันหันมาค้อนฉันแล้วมันวางในหูบ่หญิงทรงผมมึงตอนนี้ก็บ่ได้ดีอุ้ยบอกกันนี่แม่ฉันก็เลยบอกว่าเฮินหน้ากินปิ้งไก่มันบ่หนักซ้ำกินบักทุเรียนดอกฉันเลยวางสีนางวางในหูบ่มันบ่ได้แตกต่างกันเลย <laughs> นี่ค่ะมาฮอดแล้วเฮาออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเราก็มาถึงศูนย์ราชการขอนแก่นประมาณแปดโมงพอดีเป๊ะมาฮอดแม่นบ่เฮาก็สิไปที่ประกันสังคมก่อนเลยแต่ว่าประกันสังคมก็เปิดตั้งแปดโมงครึ่งพุ่นนะเรามาถึงแปดโมงใช่ไหมก็ไม่เป็นไรค่ะมารอก่อนมารอคิวแรกดีกว่าดีบ่ดีกว่ามาสายแล้วบ่ได้คิวจังซี่นะและนี่มาก็มาพ้อน้อง เอฟ ซี บ่แม่นหยังดอกฉันก็นัดกับน้องไว้เนาะน้องวางได้ฮู้บ่พี่ดุดคันพี่ดุดมาสายหนูสิไปกดบัตรคิวไว้ท่าว่าซั่นว่าก็พอดีฉันก็มาแต่เช้าอยู่จังซี่นะก็เลยได้นั่งเว้ากับน้องคุยกับน้องไปบรรดา เอฟ ซี ซุมื้อนี้นะหญิงฉันตั้งให้เป็นองครักษ์พิทักษ์ดุจจ๋าเลยเด้อนี่นางปกป้องฉันดีบอกคักถ้าผู้ใดมารุกรานหรือว่ามาว่าให้ฉันมานั่นโน่นนี่มาหาเรื่องนะหญิงอีน้องนัดอีนางนี่เนี่ยนางสิท้าชนบักคักเลย โอ้ยแล้วเบิ่งอันนี้ขาคือไม้ตะเกียบนี่สูมันก็มาลีบคักลีบแน่แท้ฮึหลังจากหาเจ้าหน้าที่ประกันสังคมแล้วหญิงอยากสิบอกว่าเขาเจ้าเว้าดีดีแบบว่าแนะนำดีบ่คักเลย แล้วเขาเจ้าก็เอิ้นฉันแบบว่าลูกสาวลูกสาวสุค้ำเลยเด้โอ้ยปลาบปลื้มบักคักค่ะนึกว่าสิเจอแบบว่าเออเจองานยากงานหินแล้ว <laughs> หลังจากเสร็จจากประกันสังคมแล้วเราก็จะมาที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะมาฮอดที่ว่าการแม่นบ่หญิงหาหมองเหี่ยวสบัดดีปวดเหี่ยวได้บัดไปฮอดอำเภอเมืองอำเภอเมืองวางใดหูบ่ให้กลับไปที่เขาสวนกวางค่ะให้กลับไปที่ที่ตั้งที่ตัวเองตั้งบริษัทโอ้ยกลับไปกลับมาอยู่ <laughs> แต่ว่าใดๆคือเจ้าหน้าที่สู้หมองเลยค่ะสรรพากรบ่ว่าหมองใดก็ตามเขาเจ้าเว้าดีเบิดเลยหญิง แบบว่าเขาเจ้าแนะนำดีบอกคักไม่วีนไม่เวียง <laughs> ฉันบอกวางใดก็ว่าหันไม่เวียงไม่วีนใดๆทั้งสิ้นค่ะหลังจากนั้นเฮาก็สิมาโลตัสก็เสร็จธุระทุกอย่างแล้วเด้มาโลตัสมาหยังว่าติก็สิมาซื้อซันไลค่ะเสียบ่มื้อนี้ฉันบ่ได้แค่ซันไลดอกมันต้องได้อีหยังติดไม้ติดมือหลายอย่างแล้วมื้อนี้ที่มาแม่นบ่หญิงมันก็เป็นวันธรรมดาบ่ว่าสิเป็นประกันสังคมศูนย์ราชการต่างๆหรือว่าโลตัสคนไม่ค่อยมีเลยค่ะเอาจริงๆเด้อภาพจำของฉันนะถ้าไปสถานที่แบบนั้นคนต้องหลายเพราะว่ายังติดตะกี้ฉันอยู่ปลวกแดงอยู่ระยองแล้วสูก็เลยคิดว่ามันคนมันสิหลายคือจังตอนอยู่นิคมจังซี่นะแต่ที่ไหนได้แถวบ้านเฮานี่ศูนย์ราชการแถวนี้เขาเจ้าแบบว่าคนบ่หลายเลย